สวัสดีค่ะ นักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า ทุกคน กลับมาพบกับคุณครูแอร์อีกแล้วนะคะ ในรายวิชาภาษาไทยค่ะ วันนี้นะคะ คุณครูก็จะมาทบทวนความรู้นะคะ เป็นเนื้อหาที่คุณครูแอร์ออกสอบนะคะ กลางภาคก็คือเรื่องประโยคและส่วนประกอบของประโยคค่ะ เราไปทบทวนบทเรียนกันเลยนะคะ ก่อนอื่นนะคะ นักเรียนจะต้องทำความเข้าใจกับประโยคก่อนค่ะ ว่าประโยคคืออะไร ประโยคนะคะก็คือคำหรือกลุ่มคำนะคะ ที่เรานำมาเรียบเรียงแล้วสามารถสื่อสารได้ความสมบูรณ์ว่าใคร สิ่งใด ทำอาการอย่างไรค่ะ ต่อมานะคะ คุณครูจะยกตัวอย่างประโยคค่ะ ประโยคแรกนะคะก็คือ ฉันตื่นนอนแต่เช้า ประโยคที่สองค่ะ ผีเสื้อตอมดอกไม้ และประโยคที่สามค่ะ พระสังไล่ไก่ป่าค่ะ ลำดับต่อมานะคะ เรามาดูส่วนประกอบของประโยคค่ะ ประโยคนะคะจะประกอบด้วยส่วนสำคัญอยู่สองส่วนนะคะ นั่นก็คือ ภาคประธานค่ะ และภาคแสดงค่ะ สำหรับภาคประธานนะคะ ก็จะเป็นส่วนที่เป็นผู้กระทำค่ะ หรือแสดงอาการ ซึ่งจะเป็นคำนามหรือคำสรรพนามนะคะ จะแบ่งเป็นประธานกับส่วนขยายประธานค่ะ ส่วนภาคแสดงนะคะ ก็จะเป็นส่วนที่แสดงอาการหรือความเป็นไปของประธานค่ะ โดยจะแบ่งเป็นกริยา กรรม ส่วนขยายกรรม และส่วนขยายกริยาค่ะ ยกตัวอย่างประโยคค่ะ คุณพ่อของฉันดื่มกาแฟทุกวัน ส่วนที่เป็นภาคประธานนะคะก็คือ คุณพ่อของฉันค่ะ ส่วนที่เป็นภาคแสดงนะคะก็คือ ดื่มกาแฟทุกวันค่ะ ทีนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาเรียนรู้เกี่ยวกับชนิดของประโยคก่อนค่ะ ก็คือประโยคสองส่วนและประโยคสามส่วน นักเรียนจำกันได้ไหมคะ สำหรับประโยคสองส่วนนะคะ ก็จะเป็นประโยคที่ไม่ต้องมีกรรมมารับก็ได้ใจความสมบูรณ์ค่ะ โดยประโยคสองส่วนนะคะ จะประกอบด้วยประธานและกริยาค่ะ ประธานคือผู้กระทำนะคะ กริยาคือคำที่บอกการกระทำของประธานค่ะ ยกตัวอย่างประโยคสองส่วนนะคะ ประโยคแรกก็คือเต่าคลานค่ะ โดยเต่านะคะจะทำหน้าที่เป็นประธานนะคะ เป็นผู้กระทำของประโยคค่ะ ส่วนคลานนะคะทำหน้าที่เป็นกริยานะคะ บอกการกระทำของประธานในประโยคค่ะ ยกตัวอย่างประโยคที่สองค่ะ รถยนต์แล่นค่ะ รถยนต์นะคะจะทำหน้าที่เป็นประธานในประโยคค่ะ ซึ่งเป็นผู้กระทำนะคะ ส่วนคำว่าแล่นนะคะ จะทำหน้าที่เป็นกริยาในประโยคนะคะ ซึ่งจะบอกการกระทำของประธานค่ะ ยกตัวอย่างประโยคที่สามค่ะ ฝนตก ฝนนะคะจะทำหน้าที่เป็นประธานในประโยคค่ะ ส่วนคำว่าตกนะคะจะทำหน้าที่เป็นกริยาในประโยคค่ะ สำหรับประโยคสามส่วนนะคะ ก็จะเป็นประโยคที่ต้องมีกรรมมารับค่ะ จึงจะได้ใจความสมบูรณ์ โดยประโยคสามส่วนนะคะ จะประกอบด้วยประธาน กริยา และกรรมค่ะ ประธานนะคะคือผู้กระทำ กริยาคือคำที่บอกการกระทำของประธานค่ะ และกรรมนะคะคือผู้ถูกกระทำค่ะ ยกตัวอย่างประโยคสามส่วนค่ะ ประโยคแรกก็คือเราปลูกต้นไม้ค่ะ เรานะคะจะทำหน้าที่เป็นประธานของประโยคนี้นะคะ เป็นผู้กระทำค่ะ ปลูกนะคะเป็นกริยาของประโยคนี้ค่ะ แล้วต้นไม้นะคะเป็นกรรมนะคะในประโยคนี้ซึ่งเป็นผู้ที่ถูกกระทำ หากประโยคนี้นะคะไม่มีกรรมไม่มีคำว่าต้นไม้ แล้วรูปประโยคนะคะมีเพียงแค่เราปลูกนะคะ ก็จะไม่ทราบว่าเราปลูกอะไร ซึ่งมีใจความที่ไม่สมบูรณ์ ดังนั้นนะคะจึงมีต้นไม้นะคะมาเป็นกรรมของประโยคนี้ว่าเราปลูกต้นไม้นะคะ ประโยคนี้ก็จะได้ใจความที่สมบูรณ์ค่ะ ยกตัวอย่างประโยคที่สองค่ะ ชาวประมงจับปลา ชาวประมงนะคะทำหน้าที่เป็นประธานในประโยคนี้ค่ะ เป็นผู้กระทำ จับนะคะเป็นกริยาของประโยคนี้ค่ะ แล้วก็ปลานะคะ เป็นกรรมของประโยคนี้นะคะ เป็นผู้ที่ถูกกระทำ หากรูปประโยคนะคะ มีเพียงแค่ชาวประมงจับนะคะ ก็จะมีใจความที่ไม่สมบูรณ์ เพราะว่าไม่ทราบว่าชาวประมงจับอะไรนะคะ ดังนั้นจึงต้องมีปลานะคะ มาเป็นกรรมในประโยคนี้ ทำให้ประโยคนี้มีใจความที่สมบูรณ์ค่ะ ยกตัวอย่างประโยคที่สามค่ะ แม่นกคาบเหยื่อ แม่นกนะคะจะทำหน้าที่เป็นประธานของประโยคค่ะ เป็นผู้กระทำนะคะ คาบเป็นกริยาของประโยคนะคะ บอกการกระทำของประธาน ส่วนเหยื่อนะคะ จะทำหน้าที่เป็นกรรมในประโยคนี้ค่ะ เป็นผู้ที่ถูกกระทำ หากรูปประโยคนี้นะคะ มีเพียงแค่แม่นกคาบ ก็จะมีใจความที่ไม่สมบูรณ์ เพราะว่าไม่ทราบว่าแม่นกคาบอะไรนะคะ ดังนั้นจึงมีเหยื่อนะคะ มาเป็นกรรมในประโยคนี้นะคะ ทำให้ประโยคนี้มีใจความที่สมบูรณ์ขึ้นค่ะ สรุปความรู้ในเรื่องของประโยคสองส่วนและประโยคสามส่วนค่ะ สิ่งที่ต่างกันนะคะก็คือประโยคสองส่วนนะคะ จะเป็นประโยคที่ไม่ต้องมีกรรมมารับก็ได้ใจความสมบูรณ์ค่ะ ส่วนประโยคสามส่วนนะคะ เป็นประโยคที่ต้องมีกรรมมารับค่ะ จึงจะได้ใจความสมบูรณ์ สิ่งที่เหมือนกันนะคะของประโยคสองส่วนและประโยคสามส่วนก็คือ เป็นประโยคที่ได้ใจความสมบูรณ์ค่ะ ลำดับต่อมานะคะ เดี๋ยวเรามาเล่นเกมนะคะ เพื่อทดสอบความรู้ความเข้าใจในเรื่องของประโยคสองส่วนและประโยคสามส่วน เราไปร่วมเล่นเกมกันเลยค่ะ คำถามข้อที่หนึ่งค่ะ นกบินอยู่บนท้องฟ้าเป็นประโยคสองส่วนหรือประโยคสามส่วนจับเวลาค่ะ หมดเวลานะคะ เฉลยค่ะ นกบินอยู่บนท้องฟ้านะคะ เป็นประโยคสองส่วนค่ะ ประโยคนี้นะคะไม่มีกรรมค่ะ นกนะคะเป็นประธาน บินเป็นกริยา อยู่บนท้องฟ้านะคะ เป็นส่วนขยายกริยาค่ะ หากรูปประโยคนี้นะคะ มีเพียงแค่นกบิน ก็มีใจความที่สมบูรณ์แล้วนะคะ เพราะว่าเราทราบแล้วว่าเป็นนกนะคะ แล้วก็นกกำลังบินอยู่นะคะ ดังนั้นเนี่ยประโยคนี้ไม่มีกรรมนะคะ เป็นประโยคสองส่วนค่ะ คำถามข้อที่สองค่ะ ชาวสวนเก็บผลไม้เป็นประโยคสองส่วนหรือประโยคสามส่วนจับเวลาค่ะ หมดเวลานะคะ เฉลยค่ะ คำตอบก็คือเป็นประโยคสามส่วนค่ะ ชาวสวนนะคะเป็นประธาน เก็บเป็นกริยา ผลไม้เป็นกรรมนะคะ เป็นผู้ถูกกระทำ หากประโยคนี้นะคะ มีรูปประโยคเพียงแค่ชาวสวนเก็บ เราก็จะไม่ทราบว่าชาวสวนเก็บอะไรนะคะ ดังนั้นเนี่ยจึงมีกรรมนะคะ มารองรับข้างท้ายก็คือคำว่าผลไม้นะคะ ประโยคนี้จึงเป็นประโยคสามส่วนค่ะ คำถามข้อที่สามค่ะ ลิงกินกล้วยเป็นประโยคสองส่วนหรือประโยคสามส่วนจับเวลาค่ะ หมดเวลานะคะ เฉลยค่ะ ลิงกินกล้วยนะคะ เป็นประโยคสามส่วนค่ะ ลิงเป็นประธานนะคะ กินเป็นกริยา กล้วยเป็นกรรมนะคะ เป็นผู้ที่ถูกกระทำ หากรูปประโยคนี้นะคะ มีเพียงแค่ลิงกินนะคะ ก็จะเป็นประโยคที่มีใจความไม่สมบูรณ์ เพราะว่าเราไม่ทราบว่าลิงกินอะไรนะคะ ดังนั้นจึงมีกล้วยนะคะ ซึ่งทำหน้าที่เป็นกรรมนะคะ มารองรับข้างท้ายทำให้ประโยคนี้มีใจความที่สมบูรณ์ขึ้น จึงเป็นประโยคสามส่วนค่ะ คำถามข้อที่สี่ค่ะ น้องหัวเราะเสียงดัง เป็นประโยคสองส่วนหรือประโยคสามส่วนจับเวลาค่ะ หมดเวลานะคะ เฉลยค่ะ น้องหัวเราะเสียงดังนะคะ เป็นประโยคสองส่วนค่ะ ประโยคนี้นะคะ ไม่มีกรรมค่ะ น้องเป็นประธานนะคะ หัวเราะเป็นกริยา เสียงดังเป็นส่วนขยายกริยาค่ะ หากรูปประโยคนี้นะคะ มีเพียงแค่น้องหัวเราะ ก็มีใจความที่สมบูรณ์แล้วค่ะ เพราะว่าเราทราบแล้วว่าเป็นน้องนะคะ แล้วเราก็ทราบว่าน้องเนี่ยกำลังหัวเราะอยู่นะคะ ประโยคนี้ไม่มีกรรมจึงเป็นประโยคสองส่วนค่ะ คำถามข้อที่ห้าค่ะ ลมพัดแรงมากเป็นประโยคสองส่วนหรือประโยคสามส่วนจับเวลาค่ะ หมดเวลานะคะ เฉลยค่ะ ลมพัดแรงมากนะคะ เป็นประโยคสองส่วนค่ะ ประโยคนี้นะคะไม่มีกรรมค่ะ ลมนะคะเป็นประธาน พัดเป็นกริยา แรงมากนะคะ เป็นส่วนขยายกริยาค่ะ หากรูปประโยคนี้นะคะ มีเพียงแค่ลมพัดนะคะ ก็มีใจความที่สมบูรณ์แล้ว เพราะว่าเราทราบแล้วว่าเป็นลมนะคะ ที่กำลังพัดอยู่นะคะ ดังนั้นประโยคนี้ไม่มีกรรม เป็นประโยคสองส่วนค่ะ นอกจากประโยคนะคะ จะประกอบด้วยประธานกริยาและกรรมแล้วนะคะ ก็ยังมีส่วนขยายของประโยคนะคะ ส่วนขยายคืออะไร ส่วนขยายนะคะ ก็คือคำหรือกลุ่มคำนะคะ ที่ทำหน้าที่ขยายประธาน ขยายกริยา ขยายกรรมนะคะ ให้มีใจความชัดเจนยิ่งขึ้นค่ะ ยกตัวอย่างประโยคที่มีส่วนขยายของประโยคค่ะ ประโยคแรกนะคะก็คือสุนัขข้างบ้านเห่าค่ะ สุนัขนะคะเป็นประธานค่ะ ข้างบ้านนะคะเป็นส่วนขยายประธานนะคะ เห่าเป็นกริยาค่ะ ตัวอย่างประโยคที่สองค่ะ เขารับประทานอาหารอย่างเอร็ดอร่อย คำว่าเขานะคะเป็นประธาน รับประทานนะคะเป็นกริยา อาหารเป็นกรรมค่ะคำว่าอย่างเอร็ดอร่อยนะคะ เป็นส่วนขยายกริยาค่ะ ต้องการจะขยายคำว่ารับประทานนะคะ ว่ารับประทานอย่างเอร็ดอร่อยค่ะ ตัวอย่างประโยคที่สามค่ะ น้องซื้อกระปุกออมสินใบใหญ่ น้องเป็นประธาน ซื้อเป็นกริยา กระปุกออมสินเป็นกรรม ใบใหญ่นะคะ เป็นส่วนขยายกรรมค่ะ ต้องการจะขยายกรรมนะคะ ว่าเป็นกระปุกออมสินใบใหญ่ค่ะ ทีนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาจำแนกส่วนประกอบของประโยคกันค่ะ การจำแนกส่วนประกอบของประโยคนะคะ จะทำให้เรานะคะ สามารถวิเคราะห์ชนิดและหน้าที่ของคำในประโยคได้ เพื่อเรานะคะจะได้ใช้ประโยคสื่อสารได้อย่างชัดเจนยิ่งขึ้นค่ะ เรามาดูที่ประโยคสองส่วนก่อนนะคะ ประโยคสองส่วนนะคะ เมื่อเราจำแนกออกมาแล้วนะคะ ส่วนประกอบก็จะมีประธาน ส่วนขยายประธาน กริยา และส่วนขยายกริยาค่ะต่อมานะคะ เป็นประโยคสามส่วนค่ะ หากเราจำแนกส่วนประกอบออกมาแล้วนะคะ ก็จะได้ว่าประธาน ส่วนขยายประธาน กริยา กรรม ส่วนขยายกรรม และส่วนขยายกริยาค่ะ ยกตัวอย่างประโยคแรกนะคะ ก็คือ นกน้อยทำรังแต่พอตัวค่ะ เรามาดูนะคะ ประธานก็คือนกค่ะ ส่วนขยายประธานนะคะ ก็คือน้อยค่ะกริยาในประโยคนี้นะคะ คือคำว่าทำค่ะ กรรมนะคะ ผู้ที่ถูกกระทำก็คือคำว่ารังค่ะ ส่วนขยายกรรมนะคะ ขยายคำว่ารังไม่มีค่ะ ส่วนขยายกริยานะคะ ขยายคำว่าทำก็คือแต่พอตัวค่ะ ต้องการจะขยายคำว่าทำนะคะ ว่าทำแต่พอตัวค่ะ ตัวอย่างประโยคที่สองนะคะ คุณแม่ปักดอกกุหลาบสีแดงในแจกัน ประธานของประโยคนี้นะคะ ก็คือคุณแม่ค่ะ ส่วนขยายประธานนะคะ ขยายคำว่าคุณแม่ไม่มีค่ะ กริยาของประโยคนี้นะคะ ก็คือคำว่าปักค่ะ กรรมนะคะ ผู้ถูกกระทำก็คือดอกกุหลาบค่ะ ส่วนขยายกรรมนะคะ ขยายดอกกุหลาบคือสีแดงค่ะ ส่วนขยายกริยานะคะ ขยายคำว่าปักก็คือในแจกันค่ะ ตัวอย่างประโยคที่สามค่ะ น้องของฉันเล่นตุ๊กตาอย่างเพลิดเพลิน ประธานในประโยคนี้นะคะ คือคำว่าน้องค่ะ ส่วนขยายประธานนะคะ ขยายคำว่าน้องคือคำว่าของฉันค่ะ กริยาในประโยคนี้นะคะ คือคำว่าเล่นค่ะ กรรมนะคะ ผู้ถูกกระทำนะคะ ก็คือตุ๊กตาค่ะ ส่วนขยายกรรมนะคะ ขยายคำว่าตุ๊กตาไม่มีค่ะ ส่วนขยายกริยานะคะ ขยายคำว่าเล่นคืออย่างเพลิดเพลินค่ะ ทีนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาเล่นเกมทดสอบความรู้นะคะ ในเรื่องของการจำแนกส่วนประกอบของประโยค เราไปร่วมเล่นเกมกันเลยค่ะ คำถามข้อที่หนึ่งค่ะ คุณแม่ของฉันดื่มกาแฟร้อน คำว่าร้อนทำหน้าที่ใดในประโยคจับเวลาค่ะ หมดเวลานะคะ เฉลยค่ะ คำว่าร้อนนะคะ จะเป็นส่วนขยายกรรมค่ะ คุณแม่นะคะ เป็นประธานในประโยคนี้นะคะ ของฉันเป็นส่วนขยายประธานค่ะ ขยายคำว่าคุณแม่ ดื่มนะคะ เป็นกริยา กาแฟนะคะ เป็นกรรม เป็นผู้ถูกกระทำค่ะ ส่วนคำว่าร้อนนะคะ เป็นส่วนขยายกรรมค่ะ ต้องการจะขยายคำว่ากาแฟนะคะ ว่าเป็นกาแฟร้อนค่ะ คำถามข้อที่สองค่ะ พี่รับประทานอาหารอย่างรวดเร็ว คำว่าอย่างรวดเร็ว ทำหน้าที่ใดในประโยค จับเวลาค่ะ หมดเวลานะคะ เฉลยค่ะ อย่างรวดเร็วนะคะ จะเป็นส่วนขยายกริยาค่ะ พี่นะคะ เป็นประธาน รับประทานนะคะ เป็นกริยา อาหารนะคะ เป็นกรรม เป็นผู้ถูกกระทำ อย่างรวดเร็วนะคะ เป็นส่วนขยายกริยาค่ะ ต้องการจะขยายคำว่ารับประทานนะคะ ว่ารับประทานอย่างรวดเร็วค่ะ คำถามข้อที่สามค่ะ น้องนอนหลับสนิท คำว่านอนหลับ ทำหน้าที่ใดในประโยค จับเวลาค่ะ หมดเวลานะคะ เฉลยค่ะ นอนหลับนะคะ เป็นกริยาในประโยคนี้ค่ะ คำว่าน้องนะคะ เป็นประธาน นอนหลับเป็นกริยา สนิทนะคะ เป็นส่วนขยายกริยาค่ะ ขยายคำว่านอนหลับค่ะ คำถามข้อที่สี่ค่ะ แมวตัวนั้นกำลังกินปลา คำว่าตัวนั้นทำหน้าที่ใดในประโยค จับเวลาค่ะ หมดเวลานะคะ เฉลยค่ะ ตัวนั้นนะคะเป็นส่วนขยายประธานค่ะ คำว่าแมวนะคะเป็นประธาน ตัวนั้นเป็นส่วนขยายประธานนะคะ ขยายคำว่าแมว กำลังกินนะคะ เป็นกริยาของประโยคนี้ ส่วนคำว่าปลานะคะ เป็นกรรมค่ะ เป็นผู้ที่ถูกกระทำค่ะ คำถามข้อที่ห้าค่ะ ลูกโป่งลอยอยู่บนท้องฟ้า คำว่าลูกโป่งทำหน้าที่ใดในประโยค จับเวลาค่ะ หมดเวลานะคะ เฉลยค่ะ ลูกโป่งนะคะจะเป็นประธานของประโยคนี้ค่ะ ลอยนะคะเป็นกริยา อยู่บนท้องฟ้านะคะ เป็นส่วนขยายกริยาค่ะ ประโยคนี้ไม่มีกรรมนะคะ กิจกรรมต่อมานะคะ ให้นักเรียนไปหยิบใบงานทบทวนความรู้ของวิชาภาษาไทยมาค่ะ คุณครูขอมอบหมายนะคะ ให้นักเรียนทำตั้งแต่ข้อที่ห้าถึงข้อที่เก้าค่ะ ซึ่งเป็นเรื่องของประโยคสองส่วน ประโยคสามส่วน และเรื่องของการจำแนกส่วนประกอบของประโยคค่ะ คุณครูให้เวลาในการทำสิบห้านาทีนะคะ แล้วเดี๋ยวนักเรียนมาฟังเฉลยคำตอบของคุณครูกันค่ะ ลำดับต่อมานะคะ คุณครูจะมาเฉลยใบงานทบทวนความรู้ค่ะ หากนักเรียนคนใดนะคะ ที่ทำใบงานเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราไปฟังเฉลยกันนะคะ ส่วนนักเรียนคนใดนะคะ ที่ยังทำใบงานไม่เสร็จนะคะ ให้นักเรียนทำใบงานให้เสร็จก่อนนะคะ แล้วค่อยไปฟังคุณครูเฉลยคำตอบค่ะ เฉลยใบงานนะคะ ข้อที่ห้าค่ะ วิเคราะห์ว่าเป็นประโยคสองส่วนหรือประโยคสามส่วนประโยคแรกนะคะ สุนัขคาบกระดูก ข้อนี้นะคะ สุนัขเป็นประธาน คาบเป็นกริยา กระดูกเป็นกรรมนะคะ กระดูกถูกคาบ ดังนั้นมีกรรมจึงเป็นประโยคสามส่วนค่ะ ประโยคที่สองค่ะ นักเรียนเรียนหนังสือ นักเรียนเป็นประธาน เรียนเป็นกริยา หนังสือเป็นกรรมนะคะ ดังนั้นประโยคนี้มีกรรมเป็นประโยคสามส่วนค่ะ ประโยคที่สามค่ะคุณปู่ชงกาแฟ คุณปู่เป็นประธาน ชงเป็นกริยา กาแฟเป็นกรรมถูกกระทำนะคะ ดังนั้นประโยคนี้มีกรรมเป็นประโยคสามส่วนค่ะ ประโยคที่สี่ค่ะ เด็กกระโดดโลดเต้น คำว่าเด็กนะคะ เป็นประธาน กระโดดโลดเต้นนะคะ เป็นกริยา ดังนั้นประโยคนี้นะคะ ไม่มีกรรมเป็นประโยคสองส่วนค่ะ ประโยคที่ห้าค่ะ น้องร้องไห้ น้องเป็นประธาน ร้องไห้เป็นกริยา ประโยคนี้ไม่มีกรรมนะคะ เป็นประโยคสองส่วนค่ะ พี่นอนหลับ พี่เป็นประธาน นอนหลับเป็นกริยา ประโยคนี้ไม่มีกรรมอีกแล้วนะคะ ดังนั้นเป็นประโยคสองส่วนค่ะ ประโยคต่อมาค่ะ สุดายิ้มสวย สุดาเป็นประธาน ยิ้มเป็นกริยา สวยนะคะ เป็นส่วนขยายกริยา ดังนั้นประโยคนี้ไม่มีกรรม จึงเป็นประโยคสองส่วนค่ะ ประโยคต่อมาค่ะ ผึ้งดูดน้ำหวาน ผึ้งเป็นประธาน ดูดเป็นกริยา น้ำหวานเป็นกรรม เพราะว่าน้ำหวานนะคะ ถูกกระทำถูกดูดนะคะ ดังนั้นเนี่ยจึงเป็นประโยคสามส่วนค่ะ ประโยคต่อมานะคะ คุณแม่ล้างจาน คุณแม่เป็นประธาน ล้างเป็นกริยา จานเป็นกรรมนะคะ เพราะว่าจานถูกล้างนะคะ เป็นผู้ถูกกระทำ ดังนั้นประโยคนี้มีกรรม เป็นประโยคสามส่วนค่ะ ประโยคสุดท้ายค่ะ งูเลื้อยช้า งูเป็นประธาน เลื้อยเป็นกริยา ช้าเป็นส่วนขยายกริยา ประโยคนี้ไม่มีกรรมนะคะ จึงเป็นประโยคสองส่วนค่ะ ข้อที่หกค่ะ คุณแม่ของฉันเป็นครู คำใดทำหน้าที่เป็นประธาน คำตอบนะคะก็คือคุณแม่ค่ะ ข้อที่เจ็ดค่ะ รถเมล์วิ่งเร็วมาก คำใดเป็นบทขยายกริยา คำตอบนะคะก็คือคำว่าเร็วมากค่ะ ข้อที่แปดค่ะ นกสีดำจิกหนอน คำว่าหนอนทำหน้าที่ใดในประโยค คำตอบนะคะ เป็นกรรมค่ะ ข้อที่เก้า จงแยกส่วนประกอบของประโยค ผู้หญิงคนนั้นกางร่มสีแดงช้าๆ ประธานนะคะก็คือผู้หญิงค่ะ ส่วนขยายประธานนะคะคือคนนั้น กริยานะคะก็คือคำว่ากาง กรรมนะคะ ผู้ที่ถูกกระทำนะคะก็คือร่ม ส่วนขยายกรรมนะคะ ขยายคำว่าร่มก็คือสีแดงค่ะ ส่วนขยายกริยานะคะ ขยายคำว่ากางก็คือคำว่าช้าๆค่ะ จบไปแล้วนะคะสำหรับการนำเสนอในวันนี้ นักเรียนอย่าลืมอ่านหนังสือทบทวนบทเรียนกันด้วยนะคะ เตรียมตัวเองให้พร้อมสำหรับการสอบกลางภาคนะคะ ที่จะมีในวันที่ สิบ และวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคมนะคะ สุดท้ายนี้คุณครูก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ ขอให้นักเรียนทุกคนดูแลรักษาสุขภาพของตัวเองด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่นะคะในวันจันทร์หน้า สวัสดีค่ะ